สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับดิฉันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีเมนูแกงหน่อไม้ วันนี้เราได้หน่อไม้ไล่นะคะ ด้วยการซื้อจากตลาดมา2ถุง ถุงละ 10,000 กีบค่ะ ถ้าเทียบกับเงินบาทไทยก็ประมาณอยู่ที่ 20 บาทค่ะ2ถุงก็ 40 บาท และเราก็นึ่งข้าวไปด้วยนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ วันนี้เราจะกินข้าวเหนียว อยู่ในนี้เราก็จะทำการปอกหน่อไม้นะคะ เราก็จะใช้เวลาดนเติบ และแล้วเราก็มาล้างยานาง ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะ อ๋อ เราก็จะมาล้างเพื่อทำความสะอาดนะคะ ให้มันสะอาดเราจะได้หยีหรือว่าเราจะได้ยองนั่นแหละค่ะ อ๋อ เราก็จะทำความสะอาดทีละใบทีละใบ สาวน้อยค่ะ วันนี้สาวน้อย สาวน้อยเมืองลาว หรือว่าสาวน้อยลาวเทิงนะคะกำลังทำความสะอาดใบยานางอยู่ ก็คงจะนานพอสมควรแล้วค่ะ เพราะเขาทำทีละใบทีละใบกว่าจะสะอาด คนพี่ก็จะสวยข้าวนะคะกำลังจะสวยข้าวค่ะ เขาก็จะเอาน้ำสิดใส่กระโตก แล้วก็จะทำการเอาข้าวมาแล้วก็สวยนะคะ สวยไปสวยมานะคะ ก็จะทิ่มตุ้มใส่กระโตกนะคะ แล้วก็จะเอามวยเอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไม้กระด้ามมาปาด ตรงไหนมีดำมีเส้นผมอะไรแล้วก็หยิบออกนะคะ อย่าให้มันหลงเหลือ เดี๋ยวมันจะเข้าปากเข้าไปในพุงในปอดของเรา กลิ่นของอายข้าวหอมถวยๆ คนที่นั่งดูนี่ก็หิวข้าวอยู่นะคะ ท้องห้องจอกๆน่ารับประทานจังเลยนะคะ ข้าวเนี่ย คนทำก็สวย ข้าวก็สวย โอ้ย อะไรช่างน่ากินเหลือเกิน หิวข้าวเด้เอาสวยเร็วๆหน่อย คนหิวก็หิว คนล้างผักก็ล้าง เร็วๆหน่อยเถิดกำลังหิวข้าวเนี่ย เมื่อไหร่จะได้กินแกงหน่อไม้สักที นี่แหละค่ะ ชีวิตชาวลาวในชนบท อยู่บ้านนอกคอกนา นี่ก็คือครัวนะคะ ครัวของเขาที่ทำกินทุกวัน สภาพบ้านซ่องก็ประมาณนี้แหละค่ะ กระโตกหม้อเฮกแต่กระโปะก็จะห้อยมาลองตรงแงงอยู่แถวนี้ละจ้ะ บ้านนี้มีสองสาวค่ะ อันนี้คนโต คนที่ล้างผักนะคนเล็ก ส่วนอีกคนเล็กคนหนึ่งก็จะนอนอยู่ข้างในค่ะ หลังจากที่สวยข้าวได้แล้วเขาก็จะทำเป็นปั้นเป็นปั้นนะคะ แล้วก็ทิ่มตุ้มลงที่กระติบข้าวค่ะ กระติบข้าว แล้วก็เขาจะชิมดูคำหนึ่งว่าข้าวอร่อยไหม หลังจากนั้นเขาก็จะไปเก็บไว้ สีหน้าของผู้สาวนะคะ ก็จะบูดนิดนึง เพราะว่าเขาเครียดจากการเรียนแล้วก็มาทำงานให้แม่กินอีก วันนี้สองสาวจะทำเมนูอะไรเอ่ย ให้คุณยายและคุณแม่กิน ระหว่างนั้นเขาก็เอาหม้อมาข้างไฟใส่เตา เพื่อทำการแกงหน่อไม้นั่นเอง ส่วนน้องคนเล็กก็จะขยี้ยานาง ส่วนคนโตก็ปาดหน่อไม้ เอามีดน้อยๆ มาแล้วก็ปาดหน่อไม้ให้เป็นเปี้ยงเป็นเปี้ยง ที่มันน้อยๆนะคะ มันจะจืดเร็ว ถ้าเราใช้เป็นหน่อมันจะนานจืดนะคะ ก็เลยต้องได้ปาดทีละเล็กทีละน้อย เพื่อให้มันจืดเร็ว ส่วนสาวน้อยอีกคนหนึ่งก็จะบิดบิดบิด บิดน้ำยานางเพื่อให้น้ำยานางมันเขียว เราจะแกงหน่อไม้ให้มันอร่อยๆกันนะวันนี้ ไหนถึงขั้นไหนแล้ว ว้าย วันนี้เราจะได้กินสีมือสาวน้อยทั้งสอง จะอร่อยแค่ไหนเนาะสาวน้อยเอ้ย นี่แหละค่ะ ชีวิตของชาวลาวชนบทที่อยู่ไกลจากตัวเมืองก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ค่ำมาก็จะมาทำกับข้าวให้พ่อให้แม่ได้กิน ทุกวันนะคะ บางวันก็ได้กินผัก บางวันก็ได้กินหน่อไม้ บางวันก็ได้กินจีหล่อ บางวันก็ไม่ได้กินอะไรค่ะ ส่วนมากก็จะเอาข้าวจ้ำเกลือ แล้วก็ไปโรงเรียน บางวันโชคดีก็มีหน่อไม้อย่างนี้แหละค่ะ พอไม่มีใครไปหา หลังจากที่เสร็จชิ้น ปาดหน่อไม้แล้วก็มาทิมตุ่มใส่กับหม้อที่เราค้างไว้ เพื่อให้หน่อไม้มันจืด มันจะได้หวานๆระหว่างที่เราต้มเราก็ต้องใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อให้มัน เค็มๆจักหน่อย วันนี้จะได้กินสีมือลูกสาวทั้งสอง ว่าจะแซ่บอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตาม ตอนที่ เราแกงเสร็จอีกทีนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามต่อไปนะคะ นะระหว่างนั้นสาวน้อยก็ รู้สึกว่าไฟมันจะมอนลงเขาก็เอามือจก ที่กระสอบแดงๆเพื่อเอาขี้ถ่าน มาใส่ในเตา โอ้อันนี้คือหน่อไม้เนาะ ระหว่างนั้นสาวน้อยก็จกหลังจากเสร็จชิ้น ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ต้องจกอีกก้อนหนึ่งเอามาใส่ อ๋อ ระหว่างนี้ก็ค่ำก็มืดแล้ว เขากำลังจะตำข้าวเบื่อ เพื่อใส่แกงหน่อไม้แล้วก็หยิบมะเขือใส่ ใส่จักหน่วยเนาะสาวน้อย อย่าใส่เผ็ดนะ ใส่สักประมาณสัก10 ลูกก็พอกินเผ็ดไม่ได้ เดี๋ยวกระเพาะมันจะขึ้น ระหว่างนี้สาวน้อยก็ ปิดพริกโอ้ สงสัยจะเผ็ดน่าดูวันนี้ หลังจากนั้นก็ตำตุ้ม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  เอาให้เข้าเบื่อแล้วก็มาพริก เข้ากันนะคะ ส่วนนี้คือส่วนผสมของหน่อไม้นี่คือยานาง นั่นก็เขาเรียกว่าข้าวเบื่อ แล้วหลังจากที่เราตำให้มันหมุน แล้วเราก็มาใส่กันใส่กับ น้ำยานาง แหมรู้สึกว่า สีสันน่ากินเลยนะคะ เราจะมีหนังหมูเราก็ใส่หนังหมูนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็รอ ให้น้ำเดือด แล้วเราก็ จะเอาผัก แล้วก็ปรุงรสต่างๆนะคะ อัดไว้สักก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ว่าแกงหน่อไม้เราวันนี้จะน่ากินสักแค่ไหนนะคะ และแล้ว หลังจากนั้นเราก็เสร็จสาวน้อยก็ เอาสาดมาปูเพื่อรับประทานข้าวนั่นเองนะคะ โอ้โหวันนี้เราจะได้รับประทานแกงหน่อไม้ ยอกกระโตกมานะคะ เอาอาหารว่าง ทำไมไม่มีอาหารเลยอ่ะ มีแต่ถ้วยกับบ่วงอ๋อมาแล้ว มีอะไรเอ่ยกินวันนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อแกงหน่อไม้ที่เราเห็น ช่วงก่อนนั่นล่ะเขาก็จะตัก น่ากินจังเลย หิวข้าวแล้วเนี่ย คงอร่อยน่าดูเนาะ ดูแล้วจากสีสันเหลืองเอ้อเฮ้อ จืดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่หิวแล้วเราก็ต้องกิน ถ้าเราไม่กินเราก็ต้องอดตาย เราก็ต้องตุยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินค่ะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยเราก็ต้องกินเราก็ต้องชิมซะก่อน เพราะวันนี้มีแค่ แกงหน่อไม้ไม่มีอย่างอื่นเลย แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ วางลงค่ะหิวแล้ว ดิฉันจะกินให้สมใจที่หิวมาทั้งวัน คงอร่อยน่าดู มาคุณยายออกมาดูมีอะไรกินโอ้ยแกงหน่อไม้อีกแล้ว สาวน้อยจะได้ชิมก่อน ว่าสีมือตัวเองเป็นไงบ้าง ว้าย ฮ้อน อ๋อร้อน เขาบอกว่าร้อนมาก
ฝากทุกคนกดติดตามกดใจให้ด้วยนะคะ